ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูยอดอีกครั้งนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานชั้นป .5 ค่ะ ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับแบบสำรวจครั้งที่แล้ว นักเรียนทำเสร็จหรือยัง ถ้ายังทำไม่เสร็จก็ให้ดำเนินการนะคะ เพราะว่าวันนี้ แบบฝึกที่เราจะทำกันในครั้งนี้จะเกี่ยวเนื่องกับแบบสำรวจครั้งที่แล้วนะคะ ก็คือวันนี้ก็จะให้สร้างกราฟข้อมูลเรื่องวิชาค่ะ เดี๋ยวจะ มีตัวอย่างเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันค่ะ ค่ะสำหรับแบบฝึกในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนใช้ข้อมูล ตารางการสำรวจการสัมภาษณ์เพื่อนเมื่อครั้งที่แล้วนำมาสร้างเป็นกราฟแท่งค่ะ ค่ะนักเรียนสร้างกราฟแท่งตามตัวอย่างคุณครูแบบนี้ได้เลยนะคะ ตรงกลางหน้ากระดาษนะคะ ตรงกลางหน้ากระดาษ เราจะ เขียนลงไปเลยนะคะว่า my friend subjects นะคะ ก็แปลว่า วิชาที่เพื่อนๆของฉัน นั้นชอบนั้นบอกนะคะ ส่วนด้านข้างนี้จะเป็นตัวเลข จำนวนของผู้ที่ชอบนะคะ ส่วนด้านล่างนี้จะเป็นวิชาค่ะ สมมุติเพื่อนๆนักเรียนชอบภาษาอังกฤษ 8 คน นักเรียนก็สร้างกราฟเท่านี้ขึ้นมานะคะ ต่อไปถ้าชอบคณิตศาสตร์ 6 คนนะคะนักเรียนก็สร้างกราฟแบบนี้นะคะ ต่อไปถ้าชอบวิทยาศาสตร์ 7 คนก็สร้างแบบนี้ค่ะ ต่อไปถ้าชอบภาษาไทย 4 คนนักเรียนก็สร้างดังนี้นะคะ แล้วก็ถ้าชอบ PE 1 คนนะคะนักเรียนก็สร้างได้ดังนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น คำว่าวิชานั่นเองนะคะ นักเรียนสามารถเขียนตามเหล่านี้ได้เลยนะคะ แต่ตรงจำนวนก็อาจจะไม่เท่าคุณครูนะคะนักเรียนก็สร้างกราฟแบบนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นนักเรียนก็สามารถตกแต่งได้ตามอัธยาศัยนะคะ แล้วก็ให้มันสวยงามเนาะ ระบายทรงระบายสีให้สวยงามนะคะ ค่ะสำหรับใบงานนี้ก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ก็ให้นักเรียนทำให้เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ ส่ง ผลงานนะคะ ถ่ายภาพส่งผลงานกลับมาให้คุณครูได้ในไลน์ส่วนตัว แล้วก็เพิ่มลงในอัลบั้มด้วยนะคะ ค่ะสำหรับใบงานนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย กู๊ดบายค่ะ